ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ คลิปนี้มีเสียงสะท้อนแล้วก็ เหตุผลที่หายไปสองเดือนก็คือไปตามงานไปสอบมา โอเคไปดูกันดีกว่า
เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กับผมนิวช่องเกมเมอร์ของทีวีนะครับวันนี้ก็อยู่กัน ใน map ที่มีชื่อว่า <coughs> ลานประลองและอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับโอเคแล้ววันนี้เราจะมาเล่นกับกับใครครับ เงียบ
รักครับ
แล้วแล้วก็ใครครับน่ะ ไอเฮียนั่นนะฮะ อันนี้มึงมึงมึงพูดเหรอครับ
ฮัลโหล พูดถึงใครเนี่ย
มึงพูดกับมึงไงสัตว์
ฮัลโหลพี่บีเองฮัลโหลได้ยินไหม
โอเควันนี้เรามีเพื่อนใหม่จะมาอ่านกับเราไม่รู้ว่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะไม่ใช่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า
เป็นใหม่เฮียไม่รู้จัก
เออไม่จริงแล้วคนแล้วคนนั้นใครครับแนะนำตัวหน่อย
นกครับครับนกครับ
ฮะ
นกครับไอ้
อะไรนะไม่ได้ยินเยอะเลยพวกนี้บอกว่าโอ้ไม่ได้ยินเลยจบแล้วครับทุกคน
โอ้บีเอ้ยไม่ได้ยินว่ะ
รายการในเพียงเท่านี้ โอเคไอ้เหี้ยเลิกแกเลยว่ะไอ้อยู่กับไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยชานะครับที่จำได้ใครจำได้แรกๆนะเสียไปจะทะเลาะทำเหี้ยอะไรวะ
วัยรุ่นเมากาว วัยรุ่นเมากาวฮะวัยรุ่นเมากาว
โอเควันนี้เราจะเล่นการประลองดาบรู้สึกว่าอยากวัดฝีมือว่าพวกมึงคิดว่ามึงเก่งขนาดไหนกันเชียววะ
โคตรเก่งเลยน้อง
นักจี
อืม
มันเคย
โอเควันนี้เราจะมาลองกันมาเริ่มเลย
ผมผมไม่เก่ง ผม
นี่ผมเป็นดาบคลิป
โอ้เริ่มเลยเหรอพี่
มุมใครมุมมันเลยไอสัตว์รออะไรอ่ะอืมเอาเยี่ยบีก่อนเลย
เฮ้ยคนจีนบุคคลจีนอะไรพวกไอ้พวกยุโรปไอ้เหี้ยมาดิ
ตายสวย เจอดาบกูแน่ไอสัตว์ เอาเยี่ยชาดิสัตว์ อุ้ยเชี่ยดาบเฮ้ยอ่า
นักดาบเขาไปได้ดาบเดียว เนี่ยตาย
ไม่จริง ไอ้เชี่ยมีปัญหาเกิดไอ้สัตว์อืม
อยากเกิด
อืม
เออ
ไอ้เหี้ยสมุน
เอาไอ้เหี้ยบีก่อนเลย
ทีม
ไอ้เหี้ยคนจีนไอ้สัตว์เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยคนจีนเออขนาดนั้นเดียว
ก่อนมา
โอ้ทีมได้โบท
เฮ้ย เฮ้ยเข้าดิเดี๋ยวนั้นมันไอ้นี่มัน safe zone ไอ้สัตว์
เจนโซนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ออกมาออกมา
เออมึงมาเลย
เฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุยหลัง
เฮ้ย เอาเหี้ยชาเฮ้ยเหี้ยชาตีแดงยังวะ
เออมีคนจีนนี่บีฆ่าได้งง
สวย
what the fuck
อ่า
ตีข้า
ไม่รู้บีคนจีนมีหนี
เหี้ยจีนว่านี่คนจีนไอ้สัตว์
มาเลย
บีต้องวางแผนกูคือคนจีน
ดักทาง
โอ้ โอ้ คนจีนใช้แผน
คมคมไอ้เหี้ยคมคม
นักดาบเป็นเดียว
ผักโจโฉ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อืมคิดตัวคุมมา
ผมผักโจโฉ
ลำดาบ ลำดาบ อ่าเฮ้ยเหี้ยโดนอะไรได้วะ
โจโฉ ผัก ผักโจโฉ
กลุ่มคมไอ้สัตว์
ผัดโจเฮ้ยมาเอ้ยไม่มีคนใช้พลังดาบข้าง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันลายอย่างวะเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิ
โดนแล้ว
ที่มันลายอย่างวะ
โจโฉ
ไอ้เหี้ยชามานี่ดิสัตว์
ผัดโจโฉ
ดาบ
อุ้ยชามันลายอย่างวะไอ้เหี้ย
ผัดผัดโจโฉ
เฮ้ย
ดาบ
ผัดโจโฉ
เหี้ยจ้า
ผัดโจโฉ คนจีนมีพิฤทธิ์แล้ว
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันได้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ผัดโจโฉไอชามไงวะ
อย่าอย่าอย่า
มีผัดโจโฉนะไอสัตว์
ดาบดาบไม่ยอมแพ้
เออผัดโจโฉ
เดี๋ยวนี้เขาโอ้
ผัดโจโฉ
ยโคตรไวนะพี่
ผัด
อืม
โจโฉ
เอาไอ้ชาเอาไอ้ชา
โจ
อุ้ยไอ้ชามาขับมุดขาเคาน์เตอร์อะไรสัตว์โอ้โดนกูแน่
กูตายกูตาย
อืมสวย
เฮีย มันรอใช่
อ่าไอ้เหี้ยมันเก่งอย่างไรสัตว์
อืมสัตว์ไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันเก่ง
สวัสดีครับพี่
ผัดโจโฉ
เออ
อ้าวไม่ขึ้นไม่ติดอีกคนเทียเลย
โจโฉไอ้สัตว์
เออผัดโจโฉ
โอ้ยโง่
ผัดโจโฉ
ชาเข้ามาไอ้สัตว์
โฉเหรอโจ โฉ
เออผัดโจโฉเออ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 
โจโฉเหรอไอ้เหี้ยโจโฉ
ผัดโจโฉอ่ะ
เฮ้ยดาบคีโตโคตรโกงเลย
ตัวกระจายเลย
เฮ้ยไอ้ชาขึ้นไปทำไมเปลี่ยนอาวุธทำไมชา
เออ
ไอเปียรุดอะ
ชา
ไอ้ที่นี่เหลี่ยมจิก
เฮ้ยไอ้ชาขึ้นไปไหม
กระจอกจริงๆเดี๋ยวมึงเจอกู
บอกเปลี่ยนวุธเหรอไอ้สัตว์กูไม่เคยเปลี่ยนวุธนะ
คีโตกู
ไอ้เชี่ยกู
อืมคีโต
ที่อะไร
ยุโรปนะ
กูมาเลยให้กูเก็บหนามหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวย
โอ้โหไม่จริง โอ้ no
มาเลย
ผัดลุ่มโจโฉ เอามาดิ
เฮ้ยกูชอบท่าแทงไอ้เหี้ยบีว่ะไอ้สัส
ลุ่มโจโฉ เออ
โจโฉเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะฮะฮะเหี้ย
ครับ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเหี้ย
ดาบ
ตายเลยอ่ะ
ดาบเลย
เฮ้ยไอ้นิวมึงตีกูทีเดียวตายมันคือท่าอะไรวะเพื่อน
โจมตีธรรมดาไปโง่ๆเพื่อน
ทาวีแบบ
อ๋อเออไอ้ไอ้ดาบสองคู่นี่มันจะไม่มีค่า
ลุ่มโจโฉ โดนหลอยหลังไอ้โง่ไอ้ชาหายไปไหนวะ
กูแข็งแกร่งที่สุดกูทำเป็นของกู
ไอ้ชาม ทำไรเนี่ย โอ้พี่ชาเปลี่ยนอาวุธเลย
เออชาเปลี่ยนกูจะเฮ้ย
อุ้ยดาบยุโรปอ่ะ
รู้มันจะล้าง
ชาสองหน้าอะไรเหี้ยเหรอ
อืม อืม
อืม
โจโฉ
อย่าทำพี่รักนะ เออโอ้
อืม
ลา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 
ไม่สัตว์ ถึงวิธีดาบไปไอ้เหี้ยรัก
ไอพี่ชากำลังลอยหลังพี่นิวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยขี้ขี้ตกสามคน
พี่นิวลอยหลังไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยขี้ตกสามคนเด้อ
พี่โตสากลเหรอ
เอ้ยมา มา
คนจีนนะไอ้สัตว์ จีนโอ้โน
ไอ้เหี้ยไม่ได้มีสักฆ่าคนนะ
โอ้โน
เฮ้ย
เฮ้ยผักโจโฉ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตักอีกไอ้สัตว์นี่
ผักโจโฉ
ตักเหี้ยอะไร
ไม่ติดด้วยโคตรเชี่ยเลยเขว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ลำดาบแพ้ลำดาบแพ้
เออ
ไม่จริง
ไอ้เหี้ยชาโคตรเอ๋ออะ ไอ้ชามึงเอ๋อจังวะ
เหี้ยเปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธเป็นซามูไรเอง
คนจีนไปไหนครับนี่ คนจีนเนี่ย
นี่ครับเปลี่ยนอาวุธนะครับทุกคน
ได้ข่าวว่าอันตรายนี่ อันตรายอันตรายอันตราย
ขออนุญาตมาเก็บอาวุธก่อน
อันตรายอันตรายอันตราย
ขออนุญาตมาเก็บอาวุธก่อน
จีร้ายโดนทำร้ายร่างกาย
อันตรายแบบร้ายร้าย
คอมโบให้ดูเฮ้ยคอมโบ
บีบีบีไม่รู้เลยนั้นบีใช้แต่หอก
อันตราย กูใช้ดาบคู่ได้แหละเหี้ยวีฟมันติดวีฟอะน้อง
มาไอ้สัตว์
อื้อ อื้อ อื้อ
โอ้
อื้อ
โอ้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 เซิร์ฟเซิร์ฟ
อื้ออื้อ อื้อ เฮ้ย ผักโจโฉ
อืมนี่ไงคอมโบ
ติดบัฟนิดหน่อยโอ้เฮ้ยไปเชียร์คูดาอยู่โคตรเชียร์เลยอ้าว
โจโฉเหรอโจโฉ
อุ้ยเหี้ยเอาชิบหายแล้วไอ้
โจโฉนิ่งไปแล้ว
นิว
สัตว์เอ้ยมานานเหลือสาม
เดี๋ยวกูจุกหน่อยเป็นไงโดนกูจุก
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ดาบทองแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ไง นี
อ้า
่ ไอ้เหี้ยคอมไอ้เหี้ยไม่มานานพวกไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วบีต้องเปลี่ยนแล้วบี
ชิบหายแล้วเราไม่ซื้อมานานแล้ว
เปลี่ยนสัญสัญสัญชาติก่อน
เหนื่อยมากตอนนี้เหนื่อยมาก
บีมาเดี๋ยวบี
วีบเด็กวีบ
เฮ้ยเหี้ยมันเก่งวะไอ้เหี้ยมันวีบมากเลยไอ้เหี้ย
มาบีเปลี่ยนสัญชาติก่อนบีไม่ไหวแล้ว
วีบขนาดไหนกันทีวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยได้อยู
บีไม่ไหวแล้ว
โอ้โห่ ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกูวีบไปดิ
ไอ้เหี้ยมานานอยู่
เอ้ยไอ้ชามึงแอบอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้ชาไก่พี่ทำอะไร
นี่ไงชาออกแล้วเนี่ย
นี่ไงคอมโบกู อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหน้ามืดมากอุ้ยจะตายแล้วจริง
พี่บีมาแล้วพี่บีมาซามูไรแล้วพี่
เออโดน
โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนปาดหน้าเค้ก
กูขายชาติแล้วไอ้โง่ขายชาติแล้ว
อุ้ยอุ้ย ขายชาติขายชาติไอ้เหี้ยมีขายชาติ
ขายชาติแล้วไอ้สัตว์ขายชาติแล้ว คนญี่ปุ่นแล้วตอนเนี้ย
มานาไม่รี
ญี่ปุ่นนะไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ เป็นคนญี่ปุ่นแล้ว
เหี้ยมันลายอย่างวะ
เฮียมันปล่อยท่านั่ง
คนญี่ปุ่น
อุ้ย เฮ้ยไม่โดน
คนญี่ปุ่น
โดน อ่าวานาหมดแล้วที่ท่าโดน
คนญี่ปุ่น
อ่า
คนญี่ปุ่น
ไอ้ไอ้เจ๊
คนญี่ปุ่น
ไอ้เหี้ยบีไม่ฟันเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอชาไอชาเลิกช้ายี่ผายเลยเฮีย
นั่งปล่อยโคตรเหลี่ยมไอ้บีมันไม่ฟันเลยเว้ยไอ้บีอ่ะมัน
เฮ้ยเดี๋ยวมานาหมดถ้ามันใช้ไปบ่อยมานามันหมดเว้ย
ได้ทอง นะ
แค่จุกอย่างเงี้ยเพื่อนจุกอย่างเงี้ย
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
น่ากลัวเหี้ยอะไร
อ่ะ
เฮ้ยยังถ่ายไม่ลงมาสู้ไหวกา
วีสัตว์
มาน่ารักนะ
เหี้ยเด็กวีบสัตว์เด็กวีบไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ย อืม อืม
โอ้แม่งมันรอปากก
อืมไอ้เหี้ยเฮ้ยจะตายู ไปแล้ว
เอ้ยลุงโจโฉ คนจีน
โอ้ยตายเลยเหี้ย
คนจีนกับญี่ปุ่นรวมกัน
โจ
รวม
ไอ้เหี้ย
โฉ
เป็นหนึ่ง
มันทำเหี้ยอยู่เนี่ย
ใช้ดาบ
เขียนมันทั้งหมดอีก อ่ะตอนนี้ก็
เออฮะโจโฉเนี่ยอะไรใช้ดาบมาไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไม่มีความญี่ปุ่น
ขายชาติ
โยโย่ขายชาติเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย
มีใครชาติอยู่ มีใครชาติอยู่ยังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยจ้ะเอ้ยจ้า เออกูจะตายเลย
เด็ก โอ้ยโอ้ย
ตายยังหรือ
เฮ้ย
ไม่ชาหายไปไหนวะ
นี่ไงคอมโบ
อ้า ชามีแผนเหรอมึงวางแผนเหรอมันช้าจังวะ
นี่ยากัดไอ้เหี้ยไม่เข้ามาวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยไอ้ชาก่อนเลย ไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะ
เดี๋ยวกูมากูขายชาติก่อน
ไอ้เหี้ยอุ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 ้ยชิบหายแล้ว ที่ต้องทำยาก วีแล้ว อืมโดนอยู่โดนโดนอยู่ไหม
แป๊บนะกูขายชาติก่อน
กดความไม่ค่อยได้เปรียบหรอก เชี่ยมาเลยสิบเจ็ดแล้ว
อืมได้เวลาแล้วบีขอเป็นคนยุโรปหน่อยสิ
เอออย่านะ จะเอาพี่เต้าคุงจะเอาวีสามคนเลย วิป้าบอืม เออ
ไอ้เหี้ยโดนลุมอ่ะไม่เป็นไร
ใช้สองบาทแล้วบีใช้ไปสอง
หมายสัตว์อืมไอ้เหี้ยกูจะแค่แค่นั้นเอง นี่ชาวก็ตีโดนรวยนะหีหมาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชามันเก่งอย่างวะ
เก่งเหรอไอ้สัตว์เก่งเหรอไอ้
เยี่ยชาบี
เออสวย
เหี้ยฟันคอแม่ง
บีมาเว้น
เฮ้ยไหนมาเพื่อน
กูบอกตอนนั้นจริง
ตายแล้วมาอยู่คนละฝั่งเลยอยู่คนละฝั่งเลย
อ๋ออยู่ฝั่ง
อยู่คนละฝั่งคนละฝั่งที่เดิมคนละฝั่งที่เดิม
ๆนั่นมึงบอกว่าอะไรมัน
จบคลิปละไอ้เหี้ยโง่
เปลี่ยนผู้บ่อยจังวะไอ้เหี้ย
แพ้ไปแต่
ไอ้เชี่ยมึงเปลี่ยนผู้บ่อยชิบหาย
แม่งไหวมากเลย
รู้ไหมความเขาจะเปลี่ยนกูใช้โคตรนานนะอาวุธเดิมอะ ลงมาซะสัตว์
โอ้ย โอ้ชาลงทาง
โอ้ยจะช้าเกิ
มึงลงทางปกติเออมึงกระโดดไป
น เวลามากเพื่อน
โเกินหน่อยชา
ถึงเวลา
คู่โกชาเป็นคนเออ
ไม่อยากขายครับน้อง
กำลังไปเวนใจเย็น
เออมาอยู่คนละฝั่งคนละฝั่ง
แล้ว
เออมาอยู่คนละฝั่งคนละฝั่งเตรียมดาบไปเลย
เดี๋ยวมึงเจอคนขายชาติแน่ชา
มาในสึกสุดท้ายใครมีคำคมผมพูดไปเพื่อน
กูคนกูไม่ใช่คนจีนคนญี่ปุ่นกูกลายเป็นคนอเมริกาได้น้อง
ไอ้ยี่เดี๋ยวมาขายชาติอย่างแท้จริงไอ้สัตว์เอ้ย โอเค
ดับเบิลขายชาติไงน้อง
นับหนึ่ง สอง เอาเปิดก่อนได้เบียดเลยรอยเหี้ยไม่ต้องพูดแบบแล้ว
เอ้ยเกือแผ่นดิน
เออ
เอ้ยบีบ
อุ้ยเคาน์เตอร์อ้า
กูบีบ เอ้ย
เย้ยแขวนอ่ะเออ ไอ้เหี้ยกูตายคนแรกเลยแต่เนี่ยกากมากทุกคน
มึงไม่วีคไงนิว
ไอ้เหี้ยมันวีบมากเลยคิดโตคุงอะ ใครตายใครตายแล้วต้องดูเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
ยะใครตุยตูดกู
ไอ้เชี่ยไม่เจ็บไว้ทำไมเจ็บเองไว้สัตว์อ๋อมาใช้นี่
เรียบร้อยไอ้เหี้ย เอามาเลยฮะ สวยเอางี้เด็กใหม่ดิเด็กใหม่จากการมัน
เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
อ่ะ
โอ้โห เฮ้ยกูฟันกูฟันห้าทียังไม่ตาย
กูไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วโดนไลโก้ โดนลูกอมไง
เออ
อุ้ย อุ้ยอืม
คนจริงคนจริง คนจริงคนจริงคนจริงเท่านั้นเออ
เออเดี๋ยวเขาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
กูไม่ใช่คนเมกาแต่คนกูคือคนเล่นไมค์ครับ
ฟันคอ
อุ้ย
อย่าด่าไมค์ครับ
เฮ้ยมาครับมาครับมา
ด่าไมค์ครับ
อืมมาครับบอกว่ามาครับ
ฉันจะยืนหยัดเพื่อด่าไมค์ครับ และขายชาติอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนนี่หว่าเคาน์เตอร์ใกล้ๆนี่หว่า เหี้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์อืม อุ้ยอุ้ยจะตายสัส
ไอ้ชี้นี่ทำที่อะไร
อือฮึ
อุ้ย
สัตว์ ปัญญาอ่อน
ยาว เชื่อ
ดีกับ
มันดับ
ดีกับเทป
เอา
อ่าดีคนจะฆ่าในเซฟ
ไอ้เหี้ยวายครับ
ไม่ช้าไม่ช้ามาซามูไรซามูไรไป อุ้ย อุ้ยอืมอ่า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอซอสอะลูกอีเอ็มพวกเหี้ย
มาครับ
เออโอเค
เยี่ยมาเจอนี่แน่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ดูเจเว
ดำ
เปลี่ยนเป้าหมาย ไม่ใช่นะแต่เป็นมันนะเว้ย
อย่าไปรู้ บ๊ายบายครับทุกคน